ความฝันจะสำเร็จได้ย่อมขึ้นอยู่กับความพยายาม ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น10 เสร็จสิ้นภารกิจล่าฝันที่จังหวัดขอนแก่น และในวันนี้เรามุ่งหน้าสู่สองเมืองแห่งตำนานบั้งไฟพญานาค จังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ เป้าหมายแรก ที่รถคาราวานล่าฝัน มุ่งหน้าไปอำนวยความสะดวกให้กับเหล่าคนมีฝัน คือโรงเรียนเทศบาล1สว่างวิทยา จังหวัดหนองคาย
รถล้มค่ะคือ พูดง่ายๆปิดสงกรานต์เลยวันสุดท้ายวันที่15
วันสุดท้าย ค่ะยังหายไม่ดีก่อนมานี่ก็ทำแผลก็ยังโวยวายกันอยู่ก็คิดว่าจะไม่ได้ออนวันนี้ไงคะก็เลยแต่งตัวมาให้สุภาพ
นึกว่าสมัครเฉยๆก็เลย
รีบกลับไป
ใส่ขาสั้นมา
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้า ของ
ก็คาดหวังค่ะคาดหวังมากๆด้วย
ตลอดการออดิชั่น เราได้เจอผู้สมัครหน้าตาใหม่ๆ รวมทั้งคนที่เคยสมัครมาแล้วหลายครั้ง และหนุ่มคนนี้เขาเคยออดิชั่นกับ True Academy Fantasia ตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 10 ปีกำลังจะผ่านไป เขากลับมาอีกครั้งในซีซั่นแห่งทศวรรษนี้
จะโกรธจะเคืองกันอย่างไร ให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปจะยังไง
เขียวเคยมาออดิชั่นตอน AF1 เหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เกิดเป็นคน
ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ากระจายโอกาสให้กับทุกๆคนใน 77 จังหวัด แล้วก็เพิ่มอายุให้ด้วย ก็รู้สึกว่าดีใจครับว่ามันพัฒนามากขึ้น
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น
ชื่อนายธนาวัฒน์อัตราชื่อเล่นจัมโบ้ครับชอบร้องเพลงครับแต่ไม่รู้เพราะหรือไม่เพราะครับฝึกเองครับก็ ดูคลิปใน YouTube แล้วก็ฝึกตามเขาบอกเขาสอนก็ได้ครับ
เช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
เป็นความฝันแล้วครับมันต้องทำให้ได้แล้วครับ ต้องปีนป่าย ไม่งั้นไม่ถึง
เมื่อภารกิจสร้างฝันที่จังหวัดหนองคายสิ้นสุดลง รถออดิชั่นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดน้องใหม่แห่งที่ 77 ของประเทศไทย จังหวัดบึงกาฬ
ทราบข่าวทาง Facebook ครับ ติดตาม Facebook ตลอดครับ
ก็โอกาสมาแล้วก็ต้องเข้าไปหาครับ
เหมือนเป็นคนอื่น ที่เธอไม่เคยสนใจ
It seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. โอ้ยลืมผมขอประมาณ 5 นาทีได้ไหมครับ ผมไปหาเพลงร้อง
อ่ะคนต่อไปก่อนนะครับ
ครับ
ดีม หนุ่มน้อยวัย 16 ที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศถึง 9 ปี การล่าฝันครั้งแรกในชีวิตของเขา เต็มไปด้วยความตื่นกลัว
ผมชื่อวัชพลศรีพดุงครับ ชื่อเล่นดีม ผมอายุ 16 ครับ ผมเป็นคนที่มาจากอเมริกาครับ ผมไปอายุตั้งแต่ 6 ขวบครับ Just gonna stand there and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. My dream is I've always wanted to be an actress. I dreamt about it because ever since I was a kid.
ถ้าจะเป็นนักร้องนักแสดงก็อย่าขี้อายใช่ไหมต้องกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็ไปฝึกเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แม้วันนี้ฝันของดีมอาจจะดูห่างไกล แต่อย่างน้อยเขาก็ได้เริ่มต้นที่จะทำความฝัน ร่วมลุ้นการประกาศผลผู้ผ่านเข้าสู่รอบเวิร์กช็อปได้ในวันที่ 3 มิถุนายน ทาง ทรูวิชั่นส์ช่อง True Insight พรุ่งนี้ติดตามปฏิบัติการล่าฝันกันต่อที่จังหวัดสกลนคร กับความสนุกที่พลาดไม่ได้ ผู้ที่สนใจสมัครออดิชั่น True Academy Fantasia ซีซั่น10 สมัครได้ที่จังหวัดนครราชสีมา ณ โรงภาพยนตร์ EGV โคราช วันที่ 1 พฤษภาคม ดูรายละเอียดวันเวลาจังหวัดที่ทำการออดิชั่นได้ที่ trueaf.truelife.com และติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook TrueAF Thailand